ผมขอทดลองอัดคลิปตานี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้มันจะอัดไหวหรือเปล่านะ เพราะ RV ผมไม่ค่อยไหวแน่นอนแล้วแหละ ทุกวันนี้เกมมันแหลกมาก แต่ HOK ก็ frame rate ตกยับเลยสภาพอัดคลิปที <coughs> พอดีผมเบื่อ RV นะผมก็เลย ย้ายมาเล่น HOK แทน <coughs> ไม่ค่อยต่างจาก RV มากนะ หลายตัวนี่เหมือน RV เลย <laughs> ไอเทมนี่ก็ไม่ค่อยต่างจาก RV เลย ตัวที่ผมเล่นนี่เป็นตัวที่ เหมือนเอมิลี่นะ เนี่ย skill เหมือนกันเลยเนี่ย <laughs> ก็เลยถ้าเราเล่น RV มานิดหน่อยเกมนี้ก็เล่นได้อยู่แหละ ไม่ค่อยยากมาก เอาถ้าใครโดนป้อมตีตายไปนะ ตรงนั้นน่าจะเป็นทีมเขานี่ offlane ทีมเขานี่เป็นโอมานะ ถ้าผมมอง skill เขาไม่ผิดนี่เหมือนโอมามากเลย ก็เล่นมาได้สักพักระยะหนึ่งแล้วแหละ พอดีผมค่อนข้างที่จะเซ็งๆกับ RV ลง rank ก็เจอแต่ทีมอะไรก็ไม่รู้ เกมนี้ก็เช่นกันนั่นแหละ ทีมตัวเองนึกว่า bot สภาพ <laughs> ขอบนหน่อยขอบนหน่อย จังหวะนี้จะมีมวยไหม มันต้องมีสักยกบ้างแหละ เลิก stun เลิก stun ได้แล้วเลิก stun ได้แล้วรำคาญ stun เหลือเกิน เด้งเลือดเด้งเลือด เตะไปก่อน เขาแฟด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 ผมแฟดสวนแล้วผมโดนเลือดแล้วก็ skill 2สวนกลับไปเรียบร้อย ฮะ ไป รีบอ แต่ผมขอเคลียร์ creep wave นี้แป๊บนึง เยอะมุลาดมุลาดมุลาด ผมจะเตะสวนหน้าก็ไงอยู่เลื่อนเลยแค่นี้ ก็เดินทางมาสู่ถึงช่วง เหมือนจะ end game แต่ก็ไม่เชิงเท่าละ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 เลยเพราะผมจะตายเพราะผมจะตายเพราะผมจะตาย เอ้ยเพื่อนลุมจัด3 ลุม 1มีอาญาอยู่บนหัว อ่ะ โอ้สภาพ เขาเก็บกันเกือบหมดตี้ผมออกดาบคีแล้วนะนี่อันนี้น่าจะดาบคี อันนี้ skill นี้น่าจะคล้ายๆดาบคลีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ โหบัต <laughs> เอาเรื่อง ก็เดี๋ยวผมไปเล่นอีกตาหนึ่งละ เพราะว่าตานี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ พอดีเอาจริงๆคลิปเนี้ยผมจะมาเล่นชาลอตแต่ว่า ชาลอตผมหมดเช่าไปละ สภาพชาลอตมันซื้อไม่ได้ไง ก็เดี๋ยวผมไปต่อตาที่2แล้วกัน ผมกะจะมาเล่น combo โดเรียกับไฮโน่เฮโน่สักอย่างนะผมเรียกไฮโน่แล้วกันผมจะมาเล่น combo โดเรียไฮโน่แต่แฟนผมด้านเหมือนโดนไฮโน่แกง เล่นไม่ได้ <laughs> มันบอกว่าแบน เอาเป็นว่าผมคงต้องตัดอีกตาหนึ่งตานี้ผมข้ามไปเลยแล้วกัน
A few moments later.
ได้เล่นสักที ก็ combo โดเรียกับ ไฮโน่นะ ถามว่า combo อะไรกันเดี๋ยวมันเป็น combo แบบค่อนข้าง peak เลยแหละ คือ skill นี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นเกมไหนมีหรอกนะ มันเป็น skill เรียกได้ว่าหยุดเวลาเลยแหละ ผมไม่รู้ว่ามันล้างได้ไหมล้างสถานะอะไรพวกเนี้ย แต่ไม่น่าจะได้นะเพราะเป็นการหยุดเวลาเลย แต่ว่า combo นี้นี่ต้อง late game เท่านั้นนะเวล15นะคู่ถึงจะทำได้ ก็ ไอตัวนี้น่าจะไฮโน่นะเพราะว่า ผมได้ยินโดเรียเนี่ยพูดถึงตลอดทั้งเกมเลยไฮโน่ไฮโน่อะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวผมตัดเข้าเกมเลยแล้วกัน ออกของเริ่มกันเลย แล้วก็ไคเซอร์นี่เอมิลี่อยู่แล้วดันนี่ ผมไม่แน่ใจนะผมจำหน้าไม่ได้ไม่รู้ว่าอาดูอินหรือปีแกนนะ นะครับมากด warp อะไรใส่เนี่ย บ้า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  combo คู่รักตามเนื้อเรื่องนะครับมี skill พิเศษนะ ถ้าวิ่งโดเรียน่ารักมากอะ อันนี้ผมไม่รู้ว่า skin เช่าหรืออะไรนะเพราะผมเห็นแฟนตัวเองก็ใส่เหมือนกัน มันเงือไอ้คุยคุยคุย มันเหวี่ยงโซ่แล้วแก๊ก ดีนะแก๊กเกมนี้เวลามันกด skill ค้างแล้วมันจะ ไม่นี่หว่า เอาเป็นว่ามี first blood อะรอบเนี้ย โอ้โหไม่มีว่ะ ระวังโดนดึงนะ โดเรียเวลาลงน้ำแล้วนางจะกลายเป็นนางเงือกนะเนี่ย อันนี้น่าจะตัวอะไรวะ ผมดูไม่ออก น่าจะเอาดูอินนะ ผมเล่นมาทุกตัวในเกมนี้มาแล้วผม หมายถึงว่าผมไปลองทดลองเล่นมาแล้วทดลองดูผ่านๆเฉยๆอะ เอาแล้วแฟนผมห้าวไงแล้วแฟนผมห้าวไงจะโดนดึงไหมเนี่ย First Blood โอ้สวยเลย เลยเอชาไม่ใช่ชาลอตไอโจ๊กเกอร์ ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้นะแต่เลดี้ซันอะไรพวกนี้ผมจำได้อยู่ไบโออะ จำได้แค่ไม่กี่ตัวจริงๆ skill เขาเหมือนอาดูอิน โอ้เสียแฟดไปละถอยเลย รีบไปเติมกะอะไอดันจิดันจิไม่เอาดาจิดาจิ ดามิโยดามิดามิ เอาแล้วอาดูอินจังหวะนี้อาดูอินทุบนี่ เลือดน้อยแล้วเขาจะดูดเลือดแล้วนะเพราะฉะนั้น อยู่ไกลๆไปก่อน อุ้ยชาลอตชาลอต ใจเย็น อุ้ยเซนตายาเซนตายา ไอ้ไคเซอร์ อย่ายุ่ง ถ้าผมอยู่ในน้ำผมจะตีแรงนะแต่ตอนนี้ผมอยู่นอกน้ำไง กลายเป็นคนโง่ๆที่คนนึงเลย อ่ะ skill 2 heal เพื่อนไปก่อน เฮ้ยผมลืม gift อ่ะ คือแป๊บนึงนะผมกำลังจะพูดแล้ว โดเรียเนี่ยนางไม่มี recovery นะนางจะถูกแทนด้วยไอ้นี่เนี่ยเฮ้ย ไอ้ไคเซอร์ยาไอ้ตาที่เราทำเจ็บแสบไอ้นี่ โอ้มันดึงคีไปนี่ ไอเราก็หลบสมั่นใจเลย ก็แค่คีไปเรื่อยๆนะไฮโน่มันเล่นตอนนี้ไม่ค่อยได้ damage จะไม่แรงพอ เอ้ยชาร์ลอตมันจะได้ล่างปะเออชาร์ลอตได้ชาร์ลอินมา เดี๋ยวนะ ไอไคเซอร์มันเปิดล่างนู้นมาแล้วผมโยน ulti ให้ไฮโน่ไปกัน ไฮโน่ไปไหนละ นี่เวลาโดเรียนาง ulti ให้ไฮโน่นะมันจะเป็นเสียงพิเศษ ที่ว่าตัวอื่นจะไม่มีให้ตัวอื่นแล้วจะไม่มี ปกติให้ตัวอื่นมันจะเป็นอีกแบบเมโลดี้หนึ่งนะถ้าผมหามาได้จะหามาให้แล้วกัน แต่ว่าเวลามันให้ไฮโน่ปุ๊บแบบมันจะเสียงเปลี่ยนเป็นเมโลดี้อื่นเลย ก็พิเศษดี บนรู้สึกจะมีเรื่องนะโจ๊กเกอร์กับเลดี้ซัน จำชื่อโจ๊กเกอร์ไม่ได้อะคอนช็อตอยู่ เหยวชื่ออ่านยังไงวะ ฮิวให้ โอ้โอ้โอ้ไอไคเซอร์มาไคเซอร์มาผมไม่มี flick ผมไม่มี flick สวยแล้วผมตายไอ้นี่ตีแรง โอ้เอื้อ สภาพ มันตีแรงอ่ะเวลามันเปิดร่าง ulti อ่ะมันคือเอมิลี่นี่แหละ เมื่อกี้ไอ้แก๊กมันดึงไม่โดนปะ สภาพมันตัดภาพมันตัดแล้วผมเกิดพอดี โจ๊กเกอร์เกมนี้ใช้ mana ด้วยเนี่ย เกมนู้นรู้สึกว่ามันจะไม่ใช้นะ ก็ต้องมีข้อดีข้อเสียไป อันนี้ YO ไอ้ลูก GM ยิงโคตรแรงไอ้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยว skill เพื่อนไม่มีผมรีให้ก่อนเลย ulti โดเรียนี่คือ CD reset นะก็คือ cooldown reset เนี่ยแหละ มันจะ reset หนึ่ง skill ให้เพื่อนที่ติดอยู่บนหัวเพื่อนเลย ที่ติดเดี๋ยวนะผมรอให้มันขึ้น cooldown แป๊บนึงไม่รู้จะขึ้นตอนไหน เนี่ยไอ CD นี่แหละ เนี่ยผม reset ให้ได้เลยทันทีนะแต่ว่าผมจะ cooldown นานแทน ก็มีข้อดีข้อเสีย ต่างกันไปเพราะฉะนั้นผมจะเก็บไอ้สองตัวนี้ให้หมดเลย สวยแล้วไอ้ไคเซอร์นี่แรงจริง โอ้ผมกระโดดสองรอบเลย อึ๊บโอเคผมรอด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  ไอ้ไคเซอร์มันแรงจริงเมื่อกี้ผมโยน ulti ให้ตัวเองเพื่อรี skill สอง มันรี skill ตัวเองได้ผมก็เลยรีบรีไปเลย เนี่ยแหละข้อดีของโดเรียเห็นเขาบอกว่าจะเอาเข้า RV นะ น่าจะมาพอๆกับไฮโน่นั่นแหละ นี่ลบ cooldown ให้ไฮโน่ อันนี้ผมตั้งอัตโนมัตินะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อย อุ๊ย น่าจะเป็นอะไรนะ group shield ให้เกาะเพื่อน แต่ช่วง late game ผมอาจจะเปลี่ยนของก็ได้ ถ้ามันจำเป็นจริงๆ มันเดินเดินไปเดินมาผมก็รำคาญเหมือนกันนะเนี่ย ชาลอตได้เปล่า ไม่ใช่ชาลอตคนเดียวด้วย มูซาชิป่ะน่ะ มูซาชิไปอยู่ไหนข้างวะนะ ตรงนี้เหมือนจะมีประเด็น <coughs> โอเค แก๊ก แก๊ก แก๊กได้ไหม เออ สวย ลิลิซันอยู่หลังป้อมนะ อันนี้ไคเซอร์ปะ ผมโยน CD reset ไปก่อน แล้วผมก็ buff เกาะให้เพื่อน แล้วก็ buff เลือด เพิ่มเลือดให้ ได้ shutdown สวย โอ้โห double kill ด้วย อย่างสวยเลย โอ้เก็บ ace อีก โอ้โห อย่างสวย อ่ะ heal ให้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนจาก shield เป็นไอ้นี่นะ Restore Teammate HP มานะ อันนี้ stack ได้2อันนะ รู้สึกเขาจะเอาเข้า RV ด้วย ค่อนข้างดี เดี๋ยวผมรอแป๊บนึง รอ cooldown แป๊บนึงไปถอยก่อน ถอยก่อน เขาเยอะ เขาจะเอา skill heal ของล้างออกด้วยนะ <laughs> คือปรับของ roam มาแล้วแล้วมี roam มันต้องมาปรับสภาพอ่ะ ผมต้องมาเล่นเกมนี้แทนอ่ะ <coughs> skill เหมือนไวโอเป๊ะเลยน่ารำคาญพอๆกัน <coughs> ถ้าเองโผล่หน้ามาตรงนี้แกไม่รอดแน่ แต่ผมไปช่วยล่างก่อนดีกว่าว่าล่างเหมือนจะโดน ชาลอตรอดหรือเปล่า ไม่รอดโดนอาดูอินทุ่มแล้วผมก็โดนดูดเหมือนกัน โอ้โห ไม่มีใครช่วยได้ฮะจังหวะนี้นอกจากตัวเอง เอื้อ <laughs> แต่สถานการณ์ตอนนั้นเป็นไงบ้าง ไฮโน่มันมี skill พิเศษด้วยนะ ไม่ใช่ skill พิเศษหรอกมันเป็น skill ตัวมันเองนั่นแหละ คือแฟนผมเคยทำให้ดูอยู่รอบนึงอยู่ ก็คือย้อนเวลาป้อมให้กลับมา คือป้อมมันแตกแล้วแต่ย้อนเวลาป้อมกลับมาได้อะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะโคตรเวอร์อะตัวบ้าบออะไรก็ไม่รู้ แต่ผมไม่แน่ใจขีดจำกัดของ skill นะ เพราะผมก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเหมือนกัน เอาแล้วใครมันมากดยอมแพ้เนี่ย Don't give up เพื่อน Hold on we can turn this around ว้าวสุดยอดไปเลย ตอนนี้ยังไม่มีใครเลือดน้อยนะ แต่ผมโยน ulti ไปก่อน ulti ผมกดได้ก็กดไปเรื่อยๆนี่แหละ เพราะว่ามันไม่ได้เสีย cooldown ขนาดนั้น แถมตัวผมตรี mana รีเลือดได้เรื่อยๆ อยู่แล้วนะ ยิ่ง late game ยิ่งรีเยอะ โอเค โอ้ยเกือบโดนไคเซอร์เก็บแล้ว โอ้ มันดึงเช็คพุ่มอย่างนี้เลยเหรอ ผมก็ตกใจ ตอนนี้จังหวะนี้ผมต้องถอยมานิดนึงนะ รู้สึกจะแหลมเกิน เดี๋ยวผมเพิ่มเลือดให้ชาร์ลอตนะ นี่มันจะเพิ่มเลือดและมานาให้ ค่อนข้างดีเลยเพิ่มสักพักเลยแหละ แล้วก็ฮิวให้เพื่อนได้ มูซาชิเรียบร้อยเก็บไบโอไปได้ อารูอินเข้าหลัง เข้าหลังก็แย่ลงไปนู่นเลย เดี๋ยวเพิ่มเลือดให้ชาร์ลอตกัน
Understand why cats always chase me when I come up to shore.
เนี่ยเห็นปะเพิ่มเลือดเยอะมาก แต่ว่าอย่าไปเพิ่มในไฟนะ มันเพิ่มในไฟไม่ได้อันนี้ โอเค แล้วก็ ลบ cooldown ทิ้งด้วย ตัว support ที่โคตรดีเลยนะจริง แต่ว่าเพิ่มเพื่อนไปหน่อยเพราะเป็นตัว damage น้อยมาก แต่ซีซีนี่ น่ารำคาญใช้เล่น skill หนึ่งนี่ซีซีหนักอยู่นะ เหมือนผมเห็นไคเซอร์อยู่แถวๆนี้นะ ไปไหนแล้ววะเอาไคเซอร์ไปอยู่นู่นละ ไปอยู่มุซาชิละ ไปช่วยมุซาชิก่อน มุซาชิตายแล้ว มุซาชิมาฮิวให้แล้วเพื่อน โอ้โห รู้สึกจะไม่ทัน โอ้โห ผมก็ตาย ไคเซอร์แรงมาก ผมออกตัดเลือดดีกว่าวะ สภาพ โอ้โห Unstoppable กลับไปละ <laughs> skill น่าเกลียดมาก เหมือนโยนี้ใน LL เลย แต่โยนี้มีข้อขีดจำกัดอยู่นะ คือมันจะบังคับกลับเลยทันที แต่รู้สึกว่าไฮโน่นี่จะไม่มีข้อขีดจำกัดเลย มั้งนะ ผมก็ไม่เคยเล่น รู้สึกจะอยากกลับตอนไหนก็อยากอะ ก็กลับได้เลยอะ
The water is my domain.
สวยแล้ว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  เมื่อกี้ตัวอัดผมมันอยู่ดีๆก็หยุดนะ มันบอกว่าพื้นที่ผมเหลือน้อยกว่า 100 MB บ้าไปแล้วพื้นที่ผมมีอยู่ 200 กว่าจิก บ้าหรือเปล่า มันจะหมดได้ไงก่อนไอ้ชาย สภาพนี่ผมใช้พื้นที่เปลืองขนาดนั้นเลยเหรอ อาดูอินเลือดโล แป๊บหนึ่งวิ่งไปหาก่อน I'm coming for you ไปไหนไอ้ชาย เมื่อกี้เล่นไว้สนักหน่วงเลยนะ มานี่เลย อ่ะ นี่เอาไป ลุมมัน ลุมมันให้ตาย ลุมมันให้ตายทุกคน ลุมมันให้ตาย ลุมมันให้ตาย <laughs> สภาพถึกชิบเป่ง เอา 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 ไอ้ชาลอต ชาลอต ชาลอต อย่าเลื่อน ชาลอต อย่าเลื่อน
The other mermaids a little
เขาได้ Abyssal นะ ทีมเรานี่ตี dark ได้เลยเนี่ยเอาจริงตี dark เลยดีกว่า ตี dark สิทุกคนรออะไรกันเล่า ทีมันมาเราแค่เก็บมันทีละคนแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรต้องกลัว มีโดเรียคนน่ารักอยู่ทั้งคน เออสวยแล้วสวยแล้วไอ้ไคเสือไอ้ไคเสือ ผมกลัวไคเสือ ไคเสือไคเสือมันพุ่งมาหาผมแล้วไอ้ไคเสือไอ้วีลาไอ้วีลาโอ้โหวีลา <laughs> ผมเบื่อวีล่าวะ ผมจะได้ combo กี่โมงครับผม น่าจะภายในชาตินี้แหละไม่น่าจะนานขนาดนั้น เอาแล้วเลดี้ตันมันก็ ตีป้อมเราไม่หยุดเลย แต่วันนี้ไฮโน่เราเอาไงฮะ เคคีปอย่างเดียว น่าจะเข้าถึงตัวยาก โอ้โหจังหวะนี้ดึงอย่างสวยครับผมเรียบร้อยชาลอตเราไป warp ใส่เขา เวรกรรมตามสนองเลดี้ตันเราตีป้อมไม่หยุด ตีบรรกาของเราไม่หยุดแต่วันนี้ไฮโน่เรา skill เข้าไปแล้วตอนนี้ผมเกิดแล้วผมลด cooldown ให้แล้วผมก็เก็บไปที่เรียบร้อย อย่างสวยแล้วผมจะโดนแก๊กดึงในอีก3 2 1เรียบร้อยครับผมโคตรเป๊ะ timing <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่ผมพาให้ตัวเองตายไงวะ
Ripples dance across the water as my song
คือผมก็ไม่เข้าใจ skill อะไรเกมนี้หรอกแต่ผมเดาเอาแต่มันก็ทำจริงอะ โอ้ย mega creep นี้หยุดเวลาไหมหยุดเวลาหยุดเวลาไหมเรียบร้อยฮะหยุดเวลาหมดเลยทุกคน โอ้โหนี่แหละ skill หยุดเวลา โคตรเท่อะ แต่นานๆได้ใช้ทีนะ คือ skill หยุดเวลาของไฮโน่นะมันจะมีเงื่อนไขที่ว่าไฮโน่ต้อง ulti 2รอบนะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ไฮโน่มันจะ ulti 2รอบได้ในเกมนี้ ก็เลยต้องมีโดเรียโดเรียจะเป็นคนที่ reset CD ให้ reset cooldown นั่นแหละ reset cooldown ให้ไฮโน่และไฮโน่ ulti ได้2รอบประมาณนี้นั่นแหละ combo ก็เลยจะเป็นไฮโน่ ulti โดเรีย ulti แล้วก็ไฮโน่ ulti อีกรอบหนึ่ง แล้วไฮโน่ก็จะ หลา <coughs> แบบเมื่อกี้โคตรเท่เอฟเฟกต์ นี่ไม่ได้ใส่ skin ทั้งคู่เอาจริงๆทั้งสองคนนี้มันก็ไม่มี skin หรอก มันเหมือนผมจะโดนจุ๊บนั่นไงว่าแล้วจุ๊บโคตรแรง เพื่อนขอลิงก์หน่อยนะพอดีเราขอฮิวเลือดแป๊บหนึ่ง มานี่ครับเดี๋ยวฮิวให้
The road of the greatest is often a lonely one.
ฮิวค่อนข้างดีเลยนะ เวลา วีล่าโอ้โหโคตรเจ็บ คือเวลาโดเรียอยู่ในน้ำเนี่ยนางจะตีแรงขึ้นตีปกติอ่ะเนี่ยแอนิเมชันนางจะเปลี่ยน แต่ว่ามันบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ในน้ำตลอดเนาะมันก็มี skill สอนนะคอยช่วยได้
My song rings through
skill 2นี่จะเป็นการ Recovery ก็คือเหมือนเอา Recovery ไปใส่ตรง skill 2นางแทนเนาะ ประมาณนี้นั่นแหละนางก็เลยไม่มี Recovery ถ้าเข้าใจง่ายๆโยนรี
My domain.
skill ให้มัน ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มีล้างป่ะนะเพราะผมหาไม่เจอ หรือผมตาบอดเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไอ้ไคเซอร์ดันกลางแล้วครับผม
Get ready to
ผมไม่แน่ใจชื่อมันอ่านว่าไคเซอร์ป่ะ
I'm here, Heino.
I'm here I have I แล้ว
I've got lots of friends.
หมดพูดโคตรหวานนะ
Seagulls, the starfish, the dolphins.
ผมหลบวิลาแป๊บนึงนะ
Heino.
โอ้สภาพผมหลบแบบไหนเนี่ย อุ้ยโดนดึงโดนดึงนั่นไงว่าแล้วสภาพพลาดแค่รอบเดียว พลาดไม่ได้เลยแก๊กดึงไวมาก มูซาชิช็อตนี้ยังสวยเก็บ2โอ้โห จังหวะนี้ triple kill ต้องมาละ เก็บคุยไว้ ชาลอตลัด <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าช่วยเพื่อนแล้วกัน
Sea foam.
สภาพ
To try again.
คือเหมือนผมไม่ได้เลยมาเล่นตานี้เลยผมเป็นตัว support นะเป็น support แบบ support โดยแท้เลย damage ก็ไม่ได้แรงเวอร์ซีซีก็มีนิดหน่อยแล้วก็มี skill ช่วยเพื่อนส่วนมาก แต่ว่าเป็น support ที่จริงใจตัวหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดเข้า ROV ก็เตรียมตัวโดนแบนได้เลย ผมรับประกันได้อย่างหนึ่งเนี่ยคือโดนแบนแน่ๆ เพราะโกงมาก เดี๋ยวคุณจะได้เจอฟอเรนติโน ulti 2รอบอะการซีซี2รอบ อารัม ulti 2รอบ หยานเนี่ยตัวดีเลย ulti 2รอบนี่มันจะขนาด <laughs> ไหนวะ ก็ มันก็อีกนานนะก่อนจะเข้ามาต้องรอยิ่ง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 อะไรสักอย่างนี่แหละชื่ออ่านยากรอยิ่งเข้ามาก่อนนะ
Where can I
ถ้ายิ่งเข้ามาแล้วเดี๋ยว
give the other mermaids a little Meridian surprise?
ชาลอต รู้ว่า cooldown ไวอยู่แล้วแต่อยากเพิ่มให้ว่ะ ผมหลบแก๊ปแป๊บนึง โอเคผมผลักออกนะเพราะว่า เดี๋ยวไอเลดี้ซันไปไกลๆมันไม่รู้ว่าเลดี้ซุนหรือเลดี้ซันนะ แต่ผมเรียกเลดี้ซันแล้วกันเอาตามที่ผมเข้าใจ ผม buff เกาะให้เพื่อนก่อนนะ แล้วก็รู้สึกช็อตนี้ต้องถอยมานิดนึง ป้อมล่างมีคีดเคลียร์นะไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมต้องคอยหลบโซ่แก๊กไม่งั้นผมตาย โอเคผม กดยับแล้วตอนเนี้ย เลดี้ซันมา ลด cooldown ให้ไคโน่อีก destroy ไปแล้ว จะจบได้ยัง ผมโดนดึงจังหวะนี้อีกแล้วผมรอดไหมผมรอดไหมผมต้องรอดผมต้องรอด ผมฮิวให้ ผมกด reset cooldown ให้อีก จังหวะนี้ไฮโน่หยุดเวลาเพื่อนตัวเองเฮ้ยไฮโน่ <laughs> ไม่ใช่เพื่อนด้วยแฟน สภาพหมายถึงคนเล่นนะแฟนกัน โจ๊กเกอร์เราเสียโจ๊กเกอร์เราเสียแต่ป้อมได้ไหมป้อมได้ว่ะสวยเลยจังหวะนี้ ก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันดึกแล้ว 4 ทุ่มกว่าผมก็นั่งแหกปากเดี๋ยวแม่ด่า <laughs> ไปละ บ๊ายบาย ใครอยากเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงค์ดาวน์โหลดไว้ใต้คอมเมนต์